พวกเราทั้งหลาย หนีอะไร ก็หนีได้ แต่พวกเรานั้น หนีตาย ไม่ได้สักคนเดียว ขอให้พวกเรา จงพยายาม นึกถึงความตาย ด้วยการพิจารณา ถึงความตาย เมื่อเราพิจารณาแล้ว เราจะได้ปลง สลด สังเวช ให้เกิดขึ้นมี ภายในจิต ภายในใจของพวกเรา เพราะว่าการพิจารณาถึงความตายนั้น เราจะได้ใช้ชีวิต อยู่อย่างไม่ประมาท เมื่อเราใช้ชีวิต อยู่อย่างไม่ประมาท ก็เรียกว่า เราอยู่ อย่างมีสติ เพราะว่า ชีวิต คนเหล่านั้น เราไม่สามารถ ที่จะรู้เลยว่า เรานั้น จะลาลับ จากโลกนี้ไป ในวันหนึ่งคืนใด เราไม่สามารถ รับรู้ได้ เมื่อเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ ก็ขอให้พวกเรา จงมั่นประพฤติปฏิบัติ ให้มีธรรมะ อยู่ในใจ มีสติ เป็นตัวรู้ อยู่ตลอดเวลา ขอให้พวกเรานั้น จงใช้เวลา ที่เหลืออยู่นี้ ให้คุ้มค่า กับเวลา ที่เราได้ เกิดมาเป็นคน เกิดมาเป็นมนุษย์ ชนะอะไร ก็ชนะได้ แต่ถ้าเราสามารถ ชนะจิตชนะใจ ของตัวเราเองได้ นั่นแหละ จะเรียกว่า เป็นผู้ประเสริฐ เมื่อเรา พยายาม ที่จะทำความดี เพราะว่าทำความดีนั้น มันจะได้ นำพา ให้ชีวิต ของพวกเราทุกคน มีความสุข มีความเจริญ อย่างถาวร ถ้าเราหมั่น ฝึกฝนปฏิบัติ จนใจหรือว่าจิตของเรานั้น สามารถ ระงับ แม้แต่เป็นเพียงชั่วขณะ ก็ยังดี เพราะถ้าเราทุกคนนั้น ส่งใจ ออกไปข้างนอกแล้ว ใจของเราก็จะฟุ้งซ่านแส่สาย ไปในทางกามารมณ์บ้าง ภวตัณหาบ้าง วิภวตัณหาบ้าง เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว จิตใจของเรานั้น ก็จะว้าวุ่น อยู่ไม่เป็นสุข ก็จะมีแต่ความทุกข์ ที่มันจะเข้า มาอยู่ในใจ ของพวกเรา ขอให้พวกเราทุกคน จงชนะ ใจ ของตัวเองให้ได้ และหมั่นระลึกนึกถึงความตาย ว่า พรุ่งนี้ จะมี วันที่ให้เรา ได้หายใจกันอีกหรือเปล่า